นี่เขาถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วย
โอเค เจ้าสาวยิ้มไว้นะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวคุณหนูพาไปดูดอกไม้เนาะ
ยิ้มเลย
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลของการท่องเที่ยวนะคะ ราชบุรีก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เนาะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ
ถอยมือกลับมานิดนึง
โอเค
แล้วตัวเข้าไป
เห็นไหมคะ
หันหน้าบิดจมูกมาทางนี้นิดนึงโอเคแล้วเข้ามาหน้าหาเจ้าบ่าวครับ
คอสมอส นี่ <laughs> เห็นไหมคะ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเอ้ยเจ้าสาวตัวมานี้ดีกว่า
สวยมากสวยมาก นี่เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกัน
เจ้าบ่าว มาด้วย
เห็นไหมคะ
พลิกมาอีกโอเคพอครับอย่างนี้ดีกว่า
นี่เขามาถ่ายพรีเวดดิ้ง เห็นไหมคะ เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย
โอเคเจ้าบ่าวลองจับปลายผมเจ้าสาวให้ผมนิดนึง
นะคะ โอเค
โอเคแล้วเจ้าสาวยิ้ม
เดี๋ยวคุณหนูขออนุญาตแชร์เนาะ เอ๊ะมันแชร์ได้ที่ไหนบ้าง
เจ้าสาวบิดมาหน้าหันหน้า
แชร์มาในห้องเนาะ เผื่อทุกคน
เจ้าบ่าวด้วยเจ้าบ่าวด้วยครับ
จะมา
หัวเราะกันนะเจ้าบ่าว
<laughs> มาค่ะ มาค่ะ
หมดแรงยังไม่หมดแรง
Flower Garden yes yes Flower Garden and restaurant and cafe
ท่านี้เลยเจ้าบ่าวโอบเอวเจ้าสาวครับเอาโบลงเอาโบลง
นี่สวยไหมคะทุกคน แล้วก็นี่เป็นแปล
เอามือปิดโบ
งดอกไม้ของหน้าหนาวเห็นไหมคะ
เจ้าบ่าวโอบเอวครับ
สวยมากดูทุกคน
แล้วยิ้มให้ผม
จะเป็นดอกเล็ก
เอาหน้าใกล้กันเจ้าสาวหน้าใกล้เจ้าบ่าวแล้วหันมายิ้มให้ผม
ๆอาจุ๊บเอไปไหน ข้างล่างมีอะไรอ่ะ
ยิ้มแบบหัวเราะ
แล้วมีดอกทานตะวันไหม อ๋อ นี่เห็นไหมคะทุกคน สวยมาก สวยมากค่ะ
มองหน้ากันครับสองคน
นี่ อันนี้ทานได้ไหม เห็นไหมน่ารัก ดอกเล็กๆ เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็สวยไหมคะ เราจะไปดูแปลง เดี๋ยวตามไปดูแปลงกันส่วนนู้นนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าที่สำคัญคือนี่ อันนี้คือถ้าเมืองไทยเราจะเรียกว่าดอกดาวกระจาย เห็นไหมคะ ดาวกระจายสวยมาก ดาวกระจายสวยมาก ไปเราไปดูนู่นกัน เราไปดูซิว่า เขาไปไหนกัน มันจะมี ดอกดาวเรืองด้วยเนาะ ดอกดาว ใช่ไหมคะ นี่ <laughs> Flower Garden yes ดูดิเข้าไปตรงไหน ไปเจออะไร ถ่ายได้ไหมตรงนั้นอ่ะ จุ๊บดูอะไร สับปะรดเหรอ ไปดูเขาถ่ายสับปะรดกันไหม แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอันนี้ต่อเนาะ ก็เมื่อวาน Kru~noo ไปสวนนิด้าแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่ารีบ แล้วก็มันค่ำแล้วด้วย ก็เลยวันนี้ Kru~noo ก็เลยพามาเที่ยวที่นี่เนาะ ภูพันตาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ จัง ได้ไหมอ่ะ ดอกอะไรคะ ดอกทานตะวันเหรอ แสดงว่าเขาปลูกแล้ว ไอ้นี่มันลดลงไปแล้วไง ทุกคนดูภูเขาสวยไหม นี่เห็นไหมคะ สวยเนาะ อ่ะ เดี๋ยว Kru~noo พาไปดูดอกไม้ข้างบน พาไปดูดอก <laughs> พาไปดูดอกไม้ข้างบนเนาะ เราไปดูแปลงดอกไม้ข้างบนดีกว่า จะเห็นว่ามันจะมีดอกไม้สวยๆ ไปค่ะ Pineapple or sunflower <laughs> ใช่ Pineapple and flower เนี่ย pineapple and pineapple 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 เนาะ Pineapple ตรงนี้ก็จะเป็น pineapple เนาะแล้วก็ทุกคนขออนุญาตกลับกล้องนะเห็นไหมคะ สวยเชียว เนาะ นี่ก็จะเป็นสับปะรดเนาะ เป็นวิวภูเขาเห็นไหมคะ ก็สวยงามเห็นไหมคะ ให้ดู ดอกไม้เยอะมาก สวยไหมคะ สวยไหม สวยไหม สวยไหมคะ เนาะ แล้วก็ชอบมาก อันนี้เรียกอะไรไม่รู้ อันนี้ดอกเล็กๆอ่ะ น่ารักอะดูดิ เห็นไหมคะ น่ารัก นี่ ดอกสวยๆ เห็นไหมคะ